สวัสดีทุกๆคนนะครับ กลับมาพบกับช่อง Red Corner กันอีกครั้งนะครับผม วันนี้เราจะมาพูดคุยกันก่อนเกมนะครับ ที่ Arsenal มีคิวบุกไปเยือน Tottenham Hotspur สเตเดียมนะครับทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์อีกหนึ่งนัดนะ พบกับ Tottenham Hotspur ในศึก Premier league อังกฤษ คืนนี้นะครับ เวลา 2 ทุ่มตามเวลาในประเทศไทย ก็เป็นเวลาที่ดีนะครับ เตะค่ำๆจบก็ไม่ดึกจนเกินไปนะ โดยเจ้าบ้านสเปอร์นะครับผลงานนัดล่าสุดบุกไปแพ้ให้กับนิวคาสเซิลขาดลอย 4-0 นะครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่ 5 ของตารางมี 60 คะแนนจาก 32 นัด ส่วนทีมเยือนนะครับ นัดล่าสุดเปิดบ้านถล่มสิงห์บลูเชลซีมานิ่มๆ 5-0 นะครับ ตอนนี้นำจ่าฝูงของตารางมี 77 คะแนนจาก 34 นัด โดยผลงาน 5 นัดหลังสุดที่พบกันนะครับ เป็นทีมเยือน Arsenal ทำได้ดีกว่านะ โดยชนะไป 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้แค่ 1 เท่านั้น
ทีนี้มาดูความพร้อมของผู้เล่นกันก่อนนะครับสำหรับเจ้าบ้านสเปอร์ อังเก้ปอสเตโคกูนายใหญ่ชาวออสเตรเลียนได้รับข่าวร้ายตั้งแต่ช่วงกลางสัปดาห์นะครับเมื่อเดสซินี่อูโดกี้นะครับแบ็กซ้ายจอมบุกปิดเทอมเรียบร้อยหลังผ่าตัดรักษาการบาดเจ็บต้นขาตลอดจนโอลิเวอร์สคิป เมเนอร์โซโลมอน ไลอันแซสซิยงแล้วก็เฟเชอร์ฟอสเตอร์นะที่เดี้ยงอยู่ก่อนแล้วแต่ก็ได้รับข่าวดีนะครับคือริชาริซอนนะครับตัวตึงบราซิเลียนซ้อมเต็มรูปแบบพร้อม comeback หลังหายหน้าไปร่วม3สัปดาห์นะครับรวมถึงเปโดปอโลแบ็คขวาก็ฟิตสมบูรณ์แล้วเช่นกันนะครับ โดย 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้นะครับสำหรับเจ้าบ้านสเปอร์จะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นกิเอโมวิคาริโอนะกองหลัง 4 คนคู่เซนเตอร์เป็นคริสเตียนโรเมโรจับคู่กับมิกกี้ฟานเดอร์เฟนทางขวาจะเป็นเปโดปอโลนะครับทางซ้ายจะเป็นเบเดวิด กองกลาง2ตัวจะเป็นปีแอร์เอมิลฮอยเบียจับคู่กับอีฟบิซูมานะครับในส่วนของแนวรุกก็จะเป็นเดยันคูลูเซฟกี้เจมส์แมดิสันแล้วก็ซงฮุนมินนะครับในส่วนของหน้าเป้าก็จะเป็นตัวตึงริชาริซอนนะครับ ทีนี้มาดูความพร้อมของทีมเยือนกันบ้างนะครับมิเกลอาร์เตต้าโค้ชหนุ่มชาวสเปนิชไร้ปัญหาบาดเจ็บเพิ่มเติมนะแถมก็ยังได้ข่าวดีเกี่ยวกับยูเลียทิมเบอร์นะครับกองหลังชาวดัตช์ที่ลงเคาะสนิมในทีมU21 มาแล้วนะผ่านฉลุยใกล้คืนทัพชุดใหญ่เต็มที่นะครับผม ส่วนการจัดทัพก็หลังจากที่ระเบิดถังขี้เชลซีไป 5 เมตรนะก็น่าจะเป็น 11 ตัวจริงชุดเดิมต่อไปก่อนนะครับผม โดย 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้นะครับสำหรับทีมเยือน Arsenal จะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเป็นดาวิดไลยากองหลัง 4 คนคู่เซนเตอร์เป็นวิลเลียมซาลิบาจับคู่กับกาเบรียลมากันเยสแบ็คขวาเป็นเบนไวท์แบ็คซ้ายเป็นโทมิยาสุ นะครับกองกลาง 3 ตัวก็จะเป็นมาตินโอเดการ์ดดีแคนไลท์แล้วก็พี่หมึกโทมัสปาเตนะครับผม ในส่วนของแนวรุก 3 คนก็คงจะเป็นเซตเดิมไปก่อนนะก็เป็น บุกโยซาก้า นะครับแล้วก็เป็นทอสซานะหน้าเป้าก็เป็นไคฮาแวต ในส่วนของรูปเกมนะครับ ก็ปืนใหญ่ Arsenal ก็เหนือกว่าตามหน้าสื่ออยู่แล้วนะครับแถมเจอกัน 6 เกมล่าสุดก็แพ้ไปแค่หนเดียวเท่านั้นนะแต่ด้วยความเป็นดีกรีของดาร์บี้แมตช์นะครับผมลอนดอนดาร์บี้นะแล้วก็เล่นในบ้านของ Tottenham Hotspur ด้วย ก็ไม่มีทางยอมแพ้ง่ายๆแน่นอนนะครับผมแล้วก็ฟอร์มในบ้านเนี่ยช่วงหลังๆก็เหนียวใช้ได้เลยนะสเปอร์นะ ดูๆแล้วนะครับผมก็เกมนี้ไม่ง่ายสำหรับ Arsenal แน่นอนนะครับผมแล้วก็แถมเกมแรกที่เจอกันมาก็เสมอกัน2-2 นะครับ ดูแล้วนะครับเกมนี้ผมคิดว่าน่าจะออกลูกเสมออีกเหมือนเดิมนะครับ น่าจะจบที่สกอร์เดิมด้วยนะ2-2นะครับผมหรือว่าท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับมาลองทายสกอร์เล่นๆกัน ก็มีข่าวมาอัปเดตให้ฟังนะครับสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมานะที่ Manchester United เปิดบ้านเสมอกับเบอร์ลี่ไป1-1นะครับทำให้แมนยูเก็บอีก1คะแนนเป็น54คะแนนนะครับผม ก็ตามหลังอันดับ4อย่างแอสตันวิลล่าถึง13คะแนนนะครับ ทำให้ Manchester United หมดลุ้นไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเรียบร้อยแน่นอนแล้วนะครับก็เหลือยูโรป้ากับ ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะ ก็สุดท้ายแล้วนะครับก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่อง Red Corner ด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ